เสาร์ที่ 7
ใส่ถังขยะด้านหลัง
พฤศจิกายน 63 บ่ายโมง34 นาที อันนี้ที่นี่แจกด้วยนะครับ แจกบทสวดฟรี โอเค
อร่อย
มีคาถาหลายอันเลย
เอาไว้ทำไมเนี่ย
โอ้โห
คิวอยากได้ พี่คิว
ปล่อยเขา
กินไหม
นี่
พี่คิวกินผักไหม
ไม่อยู่นี่ยายไก่จะให้พากินผักเลย
เหมาะเลยผมชอบชินบัญชร
เอาไปเลยค่ะคุณให้นะคะแจก
ขอบคุณครับ นี่ถ่ายรอบๆนะครับ
มะนาวด้วยค่ะ
คิวชอบกินน้ำ
ปักนะครับ บักนะครับไบเน็ทยูเนี่ยนโกไอ
คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ครูไก่ครับ ของครูไก่แจกเหรอ
น้อง
บริษัทแจกหรือว่าน้องเอามาแจก
พี่พลอย
พี่พลอย อุ้ยได้บุญนะตัวเอง รู้เปล่า
คิว
เหมือนได้ เหมือนถ้าพี่สวดตัวเองได้ matching อะประมาณอย่างนั้นอะ <laughs> รู้ป่ะ
น้องมีรหัสค่ะ
ฮะ
ขอรหัสเขาไม่ทำ
ไม่ทำ
อ๋อเหรอ
น้องไม่ให้ทำ
เขากลัวพนักงานสวยๆออก เขาเลยให้อยู่ตรงนี้
คิวคิวพอแล้วคิวอย่าเข้าไปอย่างนั้นกินที่ตัวเนื้ออย่ากินเปลือกมันลูก
ไอ้ยา
วิตามินซีอร่อย
ชอบมะม่วงเออมะม่วงไหนมะนาวส้มจี๊ด
นะ
สอง
กินของเปรี้ยว
เอาไปเลยสามอัน
คิวคิว
ขอบคุณครับ
ครับผม
เอาไปเลยค่ะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่
คิวคิวพอแล้วคิวคิว
คิวพอก่อนคิวพอพอ
คิว
โอ้ชอบกินผัก
คิวครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คิวพอ
น้องน้องพลอยใช่ไหมทำแจก อันนี้ชื่ออะไรนะ
น้องบีม
บีม อ๋อ บีม อันนี้พลอยนะครับ นี่ดูมุมหน้าเอาดูมุมข้างนะครับ อันนี้มุมตรง
นาทีจะได้
เดี๋ยวบุญที่คนอื่นสวดน้องจะได้ matching ด้วยนะ
แดงจะได้เบอร์แล้ว
โอ้โห ชอบกินเปรี้ยวพระเจ้า หายากนะเด็กกินมะนาว จริง ๆ มันเปรี้ยวมากเนาะพี่เนาะ โอ้โห สุดๆสุดๆครับ น้องสุดๆมากยอดมนุษย์ โอเคขอบคุณน้องพลอยนะครับ โอเค